สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดหนึ่งสาม จุด ลดลงไป เก้า จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทเศษๆ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันเลยนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมาเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าทางการจีนนั้นจะมีการรายงาน จี ดี พี ของปี หกสาม ก็ปรากฏว่าขยายตัวได้ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า มาก็ตามนะครับ แต่ว่าก็ ทางด้านของตัวยอดค้าปลีกนะครับนั้นนะครับก็หดตัวไปถึงกว่า สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็นอกจากนี้นะทางด้านของตลาดเองก็ยังค่อนข้างจะกังวลนะเรื่องของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนในรอบใหม่นะครับ หลังจากที่ทางด้านของ คณะทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็มีการ เรียกได้ว่าทิ้งทวนกันนะฮะก็คือขึ้นบัญชีดำนะครับกับทางด้านของบริษัทหัวเว่ยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ห้ามไม่ให้บรรดาซัพพลายเออร์นะฮะของสหรัฐนั้นมีการ ขายสินค้าให้กับหัวเว่ยนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับว่า ทางด้านของจีนนั้นจะมีการตอบโต้สหรัฐอย่างไรนะครับ ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้นะครับก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสามร้อยหกสิบเก้า รายด้วยกันนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เป็นการระบาดในประเทศนะครับแปดสิบสอง รายด้วยกันนะฮะแล้วก็มาจาก การคัดกรองเชิงรุกนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะฮะแล้วก็จากต่างประเทศ สิบสอง รายด้วยกัน โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหาร แล้วก็กลุ่มเกษตรรวมทั้งกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มธนาคารท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็รับเหมาก่อสร้างนั่นเองครับ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกได้ในวันนี้นะครับก็ มีอยู่หลายหุ้นด้วยกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ วันก่อนหน้านั้นนะครับมีการปรับตัวกันขึ้นมานะวันนี้ก็ยังคงปรับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของตัว CBG นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปแรงถึง เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์เราก็มีการประเมินนะครับว่าผลประกอบการของปี หกสาม นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปี หกห้า นี้จะมีโอกาสทำกำไรสุทธินะครับได้แบบ Record High ได้ต่อเนื่องกันทุกปีเลยทีเดียวนะครับก็ได้แรงหนุนจากรายได้ที่เติบโตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับรวมถึงต้นทุนการผลิตที่ลดลงมาด้วยนั่นเอง ส่วนทางด้านของ Tasco วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นไป หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสสี่นั้น จะอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของน้ำมันดิบในสต็อกเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกลั่นได้นะต่อจนถึง สิ้นไตรมาสที่สองปีหกสี่นี้เลยนะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องของแหล่งน้ำมันดิบ แห่งใหม่นะทดแทนกันมาในช่วงในช่วงของ ครึ่งปีหลังของปีนี้นะก็ทันเวลากันพอดีนะครับ ส่วนทางด้านของ อาร์ ซี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นไปแรงถึง เก้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็อันนี้คาดงบไตรมาสที่สี่นั้นนะครับก็ น่าจะดีนะครับแล้วก็ปีหกสี่เองดีต่อเนื่องด้วยนะครับก็มาจากทางด้านของ ค่าระวางเรือนะที่ปรับตัวสูงกันขึ้นมานะครับเนื่องจากทางด้านของแรงกดดันทางฝั่ง อุปทานนะครับแล้วก็การส่งออกที่ฟื้นตัวขึ้นมานั่นเอง ส่วนทางด้านของ อาร์ เอส นะครับวันนี้บวกขึ้นมาอีก หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับก็ยังคงมีแรงเก็งกำไรนะเรื่องของงบไตรมาสที่สี่ปีหกสามอยู่นะครับก็คือคาดว่าจะโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ด้วยนะครับก็มาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นในทุกๆธุรกิจเลยนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของยอดขายจากธุรกิจขายสินค้านะครับก็น่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วยนั่นเอง ส่วนทางด้านของ เอส จี เอฟ นะครับก็ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็คาดว่า งบไตรมาสสี่นี้นะครับ จะ พลิกมามี พลิกมามีกำไรได้ year on year ด้วยนะครับก็มาจากทางด้านของยอด สินเชื่อจำนำทะเบียนรถที่พุ่งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้กำไรทั้งปีหกสามนี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะฮะแล้วก็ยังมีการ เจรจากับพันธมิตรรายใหม่ด้วยนะครับเพื่อที่จะขยายพอร์ตสินเชื่อนะครับให้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ เอ็น แคป นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็คาดการณ์ว่างบ ปีหกสามนี้นะครับจะมีโอกาสขึ้น ทำกำไรสูงสุดในรอบกว่าสามปีด้วยกันนะครับก็ รายได้นะค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็ รายได้ค่าบริการรวมถึงทางด้านของ รายได้อื่นๆนะครับก็ มีการปรับตัวสูงกันขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ ยังคงเป็นเดลต้าอยู่นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไปนะอีก สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ลงลงต่อเนื่องกันเป็นเป็นวันที่สี่แล้วนะครับซึ่งสี่วันนี้ราคาหุ้นเดลต้าก็ปรับลงไปหนักถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของ เค ซี อี ฮะวันนี้ราคาหุ้นก็ลงตามไปด้วยนะครับติดลบไป สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้านของหุ้นธนาหุ้นในกลุ่มธนาคารวันนี้นะครับก็ปรับลงหลายหุ้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ B นะครับติดลบไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เค เค พี ติดลบไป สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี ติดลบไป สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เค ที บี ติดลบไป สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เค-Bank ติดลบไป สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี บี แอล ครับติดลบไป สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะมาจากเรื่องของ แรงขายรับงบนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของหุ้นในกลุ่มแบงก์เองเนี่ยจะมีการทยอยรายงานงบออกมาในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ท็อปนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับปตท.ลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ พี ซี ลงไป หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี ที ที จี ซี ครับลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งหุ้นน้ำมันนะฮะหุ้นโรงกลั่นแล้วก็หุ้นปิโตรเคมีนั้นปรับลงตามราคาน้ำมันที่ ร่วงลงมาแรงในวันก่อนหน้านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยหุ้นต่างๆเหล่านี้ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับอัพไซด์เองก็เริ่มจะเหลือน้อยก็ลงไปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ เค ที ซี วันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ บี แอล เอ ลงไป สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อนันต์ลงไป สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งหุ้นเหล่านี้ก็เป็นหุ้นที่ถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเองก็ปรับขึ้นไปได้แรงแล้วเช่นกันนั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ